ปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ท่านประธานครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีสิ่งหนึ่งที่สังคมเนี่ยหันมาสนใจอย่างจริงจังก็คือประเทศเราเนี่ยควรจะมีระบบเตือนภัยที่ดีได้แล้วนะครับขอสไลด์ด้วยนะครับฝ่ายโสต ผมคิดว่าระบบเตือนภัยที่ดีนะครับจะต้องประกอบด้วย3สิ่งนี้จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ก็คือข้อมูลที่แม่นยำนะครับขั้นตอนการสั่งการที่คล่องตัวแล้วก็เทคโนโลยีที่ดีพอเพราะ3สิ่งนี้รวมกันเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และสามารถรับมือกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้ทันการ ผมอาจจะข้ามเรื่องแรกไปก่อนก็คือเรื่องข้อมูลที่แม่นยำนะครับเพราะว่าถ้าเราจะถอดบทเรียนจากเหตุแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยเรามาดูปัญหาสำคัญกันก่อนที่สไลด์ถัดไปนะครับก็คือขั้นตอนการสั่งการที่คล่องตัวแล้วก็เทคโนโลยีที่ดีพอซึ่งเราไม่มีทั้งคู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจข้อจำกัดของระบบ SMS ที่วันนั้นเนี่ยทางรัฐบาลได้สั่งการให้ใช้ช่องทางดังกล่าวในวันที่เกิดเหตุนะครับปิดสไลด์ก่อนได้นะครับ ขั้นตอนทำงานการระบบของระบบ SMS ครับท่านประธาน SMS เนี่ยมันเป็นการส่งแบบ1ต่อ1นะครับระบบจำเป็นต้องรู้เบอร์โทรศัพท์ของผู้รับผมอธิบายคร่าวๆแบบนี้นะครับยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการส่ง SMS ให้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ตัว telco เนี่ยต้องให้เสาสัญญาณทุกเสาในกรุงเทพเนี่ยไปกวาดเบอร์ที่จับสัญญาณของทุกเสาเนี่ยมาก่อนว่ามีเบอร์อะไรบ้างนะครับและเอาทุกเบอร์นั้นนะมาเข้าคิวเพื่อที่จะส่ง SMS และด้วยตัวระบบเนี่ยมันก็มีคอขวดของมันอยู่ครับว่ามันจะไม่สามารถส่งพร้อมกันเป็นหลักล้านล้านเบอร์ได้ครับดังนั้นระบบมันก็เลยทยอยส่งออกไปเรื่อยๆเท่าที่สามารถจะรองรับได้ทำให้บางคนนะครับกว่าจะได้รับ SMS ก็ล่วงเลยเข้าไปวันเสาร์หรือเพื่อนผมครับได้ตอนที่ได้ SMS ก็วันอาทิตย์เข้าไปแล้วครับ และ SMS นะครับในการส่งเนี่ยมันจะจำกัดจำนวนตัวอักษรนะครับประมาณถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ประมาณ160ตัวอักษรเท่านั้นนะครับดังนั้นการสื่อสารภายใต้ข้อจำกัดนี้มันก็อาจจะไม่สามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนและครบถ้วนได้อีกประการหนึ่งก็คือถ้าเจ้าของเครื่องเนี่ยปิดเสียงอยู่ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่เคยเปิดเสียงโทรศัพท์เลยครับเราก็จะไม่ได้รับทราบแล้วก็ไม่ได้อ่านข้อความนั้นอยู่ดีแล้วมันก็จะไปรวมกับกล่องข้อความอื่นๆซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าเราแทบจะไม่อ่าน SMS แล้วเพราะเราไปใช้แอปพลิเคชันอื่นกันหมดแล้ว แต่ว่าแตกต่างจาก cell broadcast นะครับคือเมื่อทางการส่งข้อความออกไปนะครับวิธีการทำงานของมันคือเสาสัญญาณเนี่ยจะยิงข้อความเหล่านั้นไปหาเครื่องทุกเครื่องที่จับสัญญาณอยู่กับเสานั้นทันทีผมเปรียบเทียบเหมือนเป็นลำโพงนะครับถ้าเราเปิดเสียงดังๆเนี่ยเวลาเราเดินผ่านไปใกล้ๆเนี่ยต่อให้เราไม่อยากได้ยินเราก็ยังได้ยินอยู่ดีครับก็เป็นวิธีการระบบการทำงานของ cell broadcast นะครับขอสไลด์ถัดไปได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ cell broadcast ก็ยังทำได้อีกหลายอย่างนะครับคือสามารถส่งเป็นข้อความยาวๆได้ทำให้สื่อสารได้ครบถ้วนถ้าเป็นการแจ้งเตือนภัยระดับร้ายแรงต่อให้เราปิดเสียงของมือถือเรามันก็จะดังขึ้นอยู่ดีถ้าท่านประธานเคยดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยเราจะเคยเห็นฉากที่ทุกคนโทรศัพท์ดังพร้อมกันบนถนนเพราะว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นนะครับ และภาพเนี่ยนะครับภาพขวามือที่เห็นเนี่ยอันนี้จริงๆเป็นภาพจริงจากโทรศัพท์มือถือของผมเลยนะครับที่ผมเนี่ยไปเยี่ยมชมเอกชนที่เขาทำระบบนี้เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับณตอนนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะยิง Cell Broadcast เข้ามาที่โทรศัพท์ของเราแล้วนะครับคำถามก็คือหน่วยงานรัฐพร้อมเมื่อไหร่นะครับอีกคุณสมบัติที่สำคัญนะครับสไลด์ถัดไปนะครับ ก็คือมันสามารถส่งได้หลายภาษาครับตัวอย่างในภาพนะครับมีคนมาคอมเมนต์ในเพจพรรคประชาชนนะครับนี่คือข้อความที่เขาได้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่เขาว่าเขาได้รับเป็นภาษาไทยดังนั้นเนี่ยถ้าเราออกแบบข้อความเอาไว้หลายๆภาษาและขึ้นอยู่กับว่าเครื่องนั้นเนี่ยใช้ภาษาอะไรอยู่เนี่ย ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสามารถรับรู้ได้นะครับว่าตอนนี้กำลังเกิดเหตุอะไรขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาไทยนะครับถ้าเราส่งเลขไทยไปเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับ Cell Broadcast นะครับ ปิดสไลด์ได้เลยครับ จากความแตกต่างของ2เทคโนโลยีที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า คือถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ดีเนี่ยแต่ต่อให้วันนั้นเนี่ยคือต่อให้วันนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่มีเทคโนโลยีนี้นะครับต่อให้วันนั้นราชการทำงานเร็วมากปภ.สั่งการ2นาทีแล้วสั่งให้ telco ส่ง SMS เลยแต่ถ้าเราไม่มี Cell Broadcast มันก็ช้าแบบนี้อยู่ดีครับ เช่นกันครับถ้าเรามี Cell Broadcast แล้วแต่ระบบสั่งการยังเป็นแบบวันนั้นที่ต้องส่งหนังสือราชการเขียนเป็นเลขไทยและส่งต่อไปให้หน่วยงานอื่นส่งต่อไปให้เอกชนแล้วถึงจะส่งได้ ประชาชนก็จะได้รับข้อมูลที่ช้าและไม่ทันการอยู่ดีครับ ท่านประธานครับ ผมเข้าใจดีว่าเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยมันอาจจะพยากรณ์ล่วงหน้าได้ยากนะครับถ้าทำได้เนี่ยเราอาจจะต้องอยู่ไกลแล้วก็อาจจะล่วงหน้าได้แค่เป็นหลักวินาทีเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ เราไม่ได้ใช้ระบบแจ้งเตือนมาเฉพาะสำหรับเหตุแผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับแต่เหตุอุทกภัยน้ำป่าพายุหลายๆอย่างที่เราสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้เนี่ย มันก็สามารถที่จะแจ้งเตือนประชาชนได้เช่นกัน ผมทราบนะครับขอสไลด์ถัดไปครับขออภัยครับว่าท่านนายกเนี่ยได้สั่งการให้ใช้ระบบ Virtual Cell Broadcast ไปก่อนนะครับแต่มันก็จะยังเจอปัญหาเดิมๆนะครับเพราะว่า iOS เนี่ยก็ยังต้องใช้ SMS อยู่ดี ลองย้อนกลับไปที่ผมอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งนะครับวันนั้นผมบอกท่านประเสริฐที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ว่าท่านต้องไปคุยกับ Apple ได้แล้วว่า Cell Broadcast เนี่ยของมาตรฐานที่เราจะใช้กับ Apple เนี่ยมันคือมาตรฐานแบบไหนเขาจะได้เปิดระบบให้เรานะครับดังนั้นช่วงระหว่างนี้เราต้องมีช่องทางสำรองอื่นๆที่สามารถเตือนภัยให้ประชาชนรู้ได้เร็วที่สุดนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ เรามาดูอันนี้จริงๆอันนี้ผมอยากข้ามไปเลยนะครับ ดูจากคอมเมนต์ก็ได้นะครับรีวิวเนี่ย useless นะครับ useless กับ useless นะครับข้ามไปเลยครับไม่มีประโยชน์ครับ ต่อไปนะครับ Line Alert จริงๆอันนี้เนี่ยเราร่วมมือกับทาง Line มานานแล้วนะครับตอนนี้มีผู้ติดตาม Line นี้อยู่ 230,000 ถ้าเราโปรโมทดีๆเนี่ยผมคิดว่าช่องทางนี้ก็พอจะ work นะครับ ขอสไลด์ถัดไปได้เลยครับ จริงๆเรามีประกาศของกสทช.ตั้งแต่ปี 2555 นะครับคือเราเนี่ยสั่งให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะออกอากาศคำบรรยายเป็นตัวอักษรวิ่งข้างล่างแบบเหมือนที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยแหละครับหรือว่าออกอากาศวิธีเตือนภัยอื่นๆเช่นสัญลักษณ์หรือสีตามมาตรฐานที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้กำหนดได้นะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นประมาณไหนนะครับสไลด์ถัดไปนะครับลองไปดูในอาร์มคลิปนี้นะครับลงไว้3ปีแล้วครับว่าจริงๆเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับลองไปดูกันได้แล้วเมื่อไม่นานมานี้เมื่อวีคที่แล้วก็นายอาร์มก็เพิ่งลงอีกคลิปหนึ่งเรื่อง cell broadcast เช่นกันนะครับเราบังคับให้เอกชนเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันนะครับและจริงๆช่องทางนี้มันก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวด้วยนะครับ ปิดสไลด์ได้ครับสรุปครับท่านประธาน จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับผมคิดว่าความสำคัญของระบบแจ้งเตือนเนี่ยคือเราจะต้องทำให้ประชาชนรับทราบว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นและเขาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเพราะเหตุที่มันต่อเนื่องกันมาเนี่ยผมคิดว่าประชาชนเนี่ยพอไม่รู้และเกิดอาการแพนิควันก่อนมีการสั่งอพยพทั้งที่จริงๆแล้วไม่มี after shock ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสาเหตุสำคัญเลยก็คือวันนั้นเขาไม่รู้อะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันทำให้ความกลัวของเขาเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนานมาอีกหลายวันนะครับ สุดท้ายครับท่านประธานนับถึงวันนี้นะครับเป็นเวลา5ปีหลังจากที่ผมได้อภิปรายเรื่อง cell broadcast ครั้งแรกในสภาทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยตอนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สหรัฐอเมริกาใช้มาตั้งแต่ปี 2006 เกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือมาเลเซียใช้มาตั้งแต่ปี 2010 ผมพยายามผลักดันเรื่องนี้มานานครับเพราะผมคิดว่าระบบเตือนภัยมันไม่ใช่แค่ตัวอักษรที่ส่งให้กับประชาชนครับแต่เวลา2ชั่วโมงที่ประชาชนรู้ว่าน้ำกำลังจะท่วมบ้านเนี่ยมันคือเวลาที่พวกเขาจะขนทรัพย์สินพาครอบครัวออกไปสู่ที่ปลอดภัยได้ทันการ หรือเวลาแค่เสี้ยววินาทีครับที่ประชาชนรู้ว่าสถานที่ที่เขาอยู่กำลังเกิดเหตุวินาศกรรมเกิดเหตุกราดยิงขึ้นเนี่ยมันหมายถึงชีวิตของคนอีกหลายคนที่เขาจะได้กลับบ้านไปเจอคนที่พวกเขารักอย่างปลอดภัย ในวันนี้อย่างน้อยผมก็ยินดีที่กระแสสังคมทำให้รัฐบาลหันมาจริงจังกับเรื่องนี้และเร่งรัดเรื่องนี้และหวังว่าเราจะมีระบบเตือนภัยที่พร้อมสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดครับขอบคุณครับ
ครับ คุณวุฒิพงษ์ทอง